สนามทบรามอินทรา มาแบบว่าเร่งรีบสุดๆ พร้อมกับแคดดี้ใจดีมีเพื่อนมาอีกคน <laughs> จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
สนามอื่นครั้งแรก เอาตรงๆนะ
ตัดเลยเหรอโหดร้ายจังวะ สวย
รอดไหมพี่
รอด แต่มันเลี้ยวขวาว่ะมันจะไปตรงไหนเนี่ย
มันเลี้ยวอ่ะ ข้าม ข้ามหลุม อีกลูกนะคะ กันเสียเมื่อกี้ เลี้ยวจัด นี่กาตีตัดเลยนะ
เผื่อขวาแล้ว
ที่เดิมเลย
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีกไม้มัน
ไอชัน
คุมไม่อยู่
เป็นไงคะคุณ จะเอาทางไหนคะ
ผมเอาตรงๆพอฮะออกซ้ายออกขวากับเขาไม่ไหว
<laughs> อยู่แฟร์เวย์ก่อนเนาะ
มาตรง
เอาตรงนั้นเลยเหรอ
ก็เอาตรงก็ตรงไหนก็ได้
อ๋อ อืม กลับมาออกรอบกันอีกครั้ง
จะออกขวาเหมือนมึงบอก
หาตีใหม่
อืม
โอ้ตรงมาก
เออดี
โคตรตรง
สวย
เออ อยู่ละ
อ่า หลุมสิบเอ็ดพาห้าใช่ไหม ไอสองออนครับ <laughs> ว้าเสียงอย่างดี ตรงเป๊ะ พอๆกูเลย ไปดู อีกคนนึง อ่า เบลหน้าเร็วมากเลย
หน้าเร็วอีกแล้วเหรอวะทำไมเขาไม่รู้สึกตัวเลยวะ
เออหน้าไม่มองเลย เออ มองแต่ลูกอย่างเดียวเลย เออ
เป็นอะไรวะเนี่ย
เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆดิ <laughs>
วันหลังก็ทำไม่ได้
ใช่ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆอย่างเดียว เออ ใช้ได้ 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 เป็นไงครับ อาการ
ไม่ได้ ถ้ามีคนหน้าถึงจะทำได้
สนามกรุงเทพครั้งแรกเกร็งขนาด
เก่งว่ะ
มาจากเชียงรายเลยเนี่ยมาตีกรุงเทพเชียงใหม่
ก่อนก่อนที่จะมีโควิดน่ะ
อ๋อ
ไปเที่ยวไอ้ขุนน้ำนางนอนกัน
ป้าสุดจริง นะ
อะไรดีวะ
เอายังไง เอายังไง
ดูมัน
ผมเหล็กห้าแล้วพี่ เหล็กสี่เดี๋ยวให้พ่อแกะ
อันนี้ก็ได้
ใช่ เราตีลูกแกะ ช็อตสองครับ
ไม่เคยจับเลยครับ
ช็อตสอง เหลือ สองร้อยห้าสิบ
พี่เขาบอกเกือบสามร้อย
เออพี่ ประมาณนั้น หลักสองร้อยอยู่นู่นไง หลักน้ำเงิน มา ใช้ได้ ใช้ได้
เนี่ยมันแม่งซ้ายทางนี้แม่งออกขวา
อย่างงาม เออ อันนี้ยังไงก็ไม่ถึง
น้ำ
กลางบ่อ
สวย น่ากินแล้วมั้ง
สายไม่ถึงสายหรอก
เริ่มนะ
มาครับ มาเร็วไปหน่อยครับ พาห้า ช็อตที่สามกันแต่ละคน สวยมาก ว้า
อู้สวย อุ้ย
กะบีมเลยนะ
<laughs> กดถ่ายไม่ทัน เออ ชิปไม่ลง ช็อตที่เท่าไหร่ละคะ
ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
<laughs> ขึ้นห้าขึ้นห้า
ห้าเว้ย
อู้ยวิ่งเล่นวิ่งเล่น ดูคนนู้นดีกว่าเนี่ยอาการเป็นไง
เมื่อกี้ตรงนู้นกี่ที
เนี่ยหก
เอากูเลย ถ้ากูไม่ตกน้ำมันคงจะดีกว่านี้เลย
อาจารย์ก่อนเหรอ
ไม่ไอ้ก่อน
อู้ อืม การเป็นไงคะ
เละเทะ
ป้าไปแล้ว
ปารีส
<laughs> ป้าเห็นเขาตีหลายลูกจัด
ไม่เป็นไรหรอก
อือหือ
ปัญหา หัวในไหม
เอ้ย
แรง
<laughs> ถ่ายเพื่อนถ่ายอยู่ ส่งให้เขาด้วย
แป๊บแป๊บ ไม่ชอบส่งให้เขา
อ้าวขอโทษ อ๋อ
เจ็ดเว้ย ห้า
อย่างเดียวกู
ห้าออกเจ็ด
<laughs> double ก็ยังดี
ห้าสี่ออกห้าโอเค
ไม่มีเอาแต่โทรศัพท์กันนั่นแหละ ส่วนมากเลยอ่ะ
เกือบดีแล้ว
เฮ้ยไกลกว่าเดิมเยอะอยู่
เนี่ยเล็งลูกเบลไว้แล้ว
โอ้ไม้ตีได้แล้วนะ
โอ้
เดี๋ยวให้ป้าเขาตีให้ดูทีนึง เออ
อืม
น้ำ
น้ำอีกแล้ว
ไม่ตกอยู่
โอ้ย จัดไป เต็มเหนียวครับเพื่อน
เดี๋ยวดิ
แต่ซ้ายมีน้ำนะ
เออ ตีวางกลางเลย
เออขวามีทราย นานเฟดตบมาครับ
ลองหัวไม้เขาไหม ลองใหม่อ่ะเอาเหล็กมาเอาหัวไม้เขาไปลอง
ฮะ ไม่เป็นอ๋อลมมันย้อนเนาะ
เออลอง
อู้ เลี้ยวอ่ะ
มีเลี้ยวชิบหาย อยู่กินไหนไม่รู้
<laughs>
ป้าไปเร็วมาก
ป้าบอกให้ไปกับคันนี้ พาสาม
อื้อหือ
เออ
มันแปลว่าอะไรคือ สี่
ถ้าภาษาเออที่เรียนมาก็สี่ แต่ภาษากอล์ฟคำว่าโฟนี่ให้ระวัง
โอ้โหหลังลูกเนาะ
สี่ ตะโกนสี่ดิ
อุ้ย
เอาลูกนั้นแหละ
โอเค
ข้าวเหรอป้า
น้ำเยอะแยะ เอาแค่นี้พอนะเพราะว่ามันมีน้ำเดี๋ยวตีหลายลูก
ช็อตสองพาสามนะคะ อู้
รวบซ้ายไปเลยจ้ะ
พัดอะไรครับเนี่ย พัดอะไรครับ พัดอะไรครับ
พัดห้าฮะ
พัดห้า
เออพาสาม double
double
ไม่เจอพานะวันนี้
เจอเบอร์ดี้ยัง
โอ้โห จะไปเจอพาจากเบอร์ดี้ โอเค ไม่เกินร้อยยี่ก็โอเคได้
กูจะออกอะไร
เดี๋ยวก้าวหลุมแรกก็รู้
เออก้าวหลุมแรกก็รู้
ถ้าไม่ตกซ้ายอีกก็รอด
<laughs>
ตกซ้ายอีกก็ไม่รอดวันนี้ แหมเจ็ดแปดปีเพิ่งได้ออกรอบ
เออ
มันยังไม่ได้ตีมาด้วยนะ
ใช่ ใช่
โอ้ย
เบลอย่าเบลอย่าโยกตัว
เก่งอ่ะเวลาบอกว่าพอพอบอกว่าอย่าขึ้นเยอะมันจะแบบโอ๊ะทำไมเก่งทำไม
เหวี่ยงก่อนดิเหวี่ยงลมก่อน
ไม่พอเหวี่ยงอะดูดีเลย
เยอะไป
เออ
อย่าขึ้นขึ้นแล้วอย่าหยุด
อาจารย์ทำให้ดู
นี่อาจารย์เนี่ยอาจารย์ป้าครับ
อาจารย์ป้าอาจารย์ป้า
นี่ดู
แค่เนี้ย
อ่า นี่ดู
แค่เนี้ย
โอ้โห
นี่เห็นไหม ผลงานอย่างงาม
เนี่ย
นี่นี่อีกลูกอีกลูก
นี่เห็นไหม
ขึ้นนิดเดียวไม่ขึ้นเยอะ
อ่า ขึ้นแล้วลงเลยอยากขึ้นไปแล้วอย่าหยุด
อาจารย์ทำให้ดูแล้วนะ
กดดันกว่าเดิมเลยทีนี้
เออ อย่าอย่าอย่าปิดหน้าไม้มือเนี้ยปล่อยเฉยๆเลยออกแต่มือซ้ายอย่างเดียว
นี่คุณคุณต้องทำอย่างนี้หนู อันนี้ออกไปเลยหนูอย่าทำอย่างนี้
อย่าปิดอย่าพิด
สะบัด อย่าสะบัดข้อมือล็อกข้อมือไว้แล้วก็ถูถูไป
นี่
ไอ้ทีสามคนทำไมมีสี่ลูกห้าลูกวะ ทีน่ะ
เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตรงเนี้ยแต่อย่าอย่าอย่าพลิก
ยังเขายังใช้ข้อมือ
เฮ้ยดี นอนสบายแล้วค่ะคืนนี้ โอ้
สวยวะ
พอบ่นขวาก็ไปซ้ายเลยทีนี้